สวัสดีครับผมอาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์นะวันนี้เราจะมาดูกันนะว่าช่วงนี้นะคนเกิดปีไหนนะที่โอกาสสำเร็จโคตรสูงเลยแต่ก่อนจะไปรู้กันนะฝากกดติดตามผมนะทุกๆช่องทางเลยฝากกดไลค์กดแชร์กับผมด้วยนะและหลังจากนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆกันตลอดไปเรามาดูกันนะในช่วงนี้นะเป็นช่วงโอกาสทองของคนที่เกิด4ปีนี้เลยถ้าคุณวางแผนชีวิตทั้งในส่วนของด้านฮวงจุ้ยก็ดีดวงชะตาก็ดีและการทำธุรกิจก็ดีบอกเลยว่าโอกาสสำเร็จหรือการเปลี่ยนฐานะเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเรามาดูกันเลยนะในช่วงนี้เขาเรียกเป็นช่วงโอกาสทองของคนที่เกิดปีมะเมียปีที่2คือปีมะเส็งครับ3คือปีละกาและสุดท้ายนะคนที่เกิดปีวอกบอกเลยว่า4ปีนี้ในช่วงอาทิตย์นี้หลังจากนี้เป็นต้นไปนะถือเป็นช่วงโอกาสทองแห่งการลงทุนหรือถ้าใครนะเล่นหุ้นบอกเลยว่าเป็นโอกาสทองที่จะช้อนเงินได้อย่างมากมายเลยแต่สุดท้ายสิ่งที่ผมบอกไปมันจะเกิดขึ้นได้ก็อยู่ที่คุณดำเนินชีวิตและทำธุรกิจนั้นๆด้วยความไม่ประมาทและวางแผนได้อย่างถูกต้องนั่นเองสิ่งนี้นะถือเป็นโอกาสทองแต่ก็ไม่ใช่ให้4ปีนี้เกิดความประมาทในการใช้ชีวิตนะเดี๋ยวผมบอกว่าเป็นช่วงในช่วงของขาขึ้นนะคุณจะประมาทแบบลุยแบบเต็มสปีดโดยที่ไม่ได้วางแผนเลยแบบนี้โอกาสเสี่ยงที่จะเจ๊งก็มีฉะนั้นวันนี้ฝากไว้4ปีนี้ในช่วงนี้เขาเรียกเป็นในช่วงขาขึ้นในส่วนของความสำเร็จเพราะฉะนั้นถ้าคุณวางแผนดีการตลาดเยี่ยมบอกเลยว่าสิ่งที่ผมบอกนี้เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน สวัสดีครับ